ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็เป็นวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผมมีความสุขมากๆนะครับที่จะได้บอกทุกคนว่าวันนี้จะเป็นวันแรกนะครับที่ผมจะเปิด Pre-order หนังสือใหม่ Stock Lecture ลงทุนหุ้นได้ในเล่มเดียวของผมอย่างเป็นทางการนะครับดังนั้นเนี่ยขอออกตัวไว้นิดนึงเลยนะครับว่า episode นี้ทั้ง episode นะครับผมจะมาพูดถึงภาพรวมของหนังสือเล่มนี้ว่าหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับถ้าคุณสนใจหนังสือเล่มนี้คุณก็อาจจะฟัง PODCAST นี้ประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อนะครับแต่ถ้าไม่ได้สนใจเลยนะครับก็จริงๆสามารถฟังหัวข้อในการเรียบเรียงที่ผมเรียบเรียงสำหรับนักลงทุนมือใหม่มาก็ได้นะครับว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะเป็นนักลงทุนเนี่ยเราควรจะรู้หัวข้ออะไรบ้างแบบนี้ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังว่าแต่ละบทแต่ละเนื้อหาที่ผมเรียบเรียงมาเนี่ยมัน มีอะไรบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยคิดว่าฟังเพื่อซื้อสินค้าก็มีประโยชน์หรือจะฟังเล่นๆนะครับฟังภาพรวมของการลงทุนขำๆเฉยๆไม่ซื้อก็มีประโยชน์นะครับ ผมขอเล่าอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลาเกือบสิบปีเนาะผมอยู่ในตลาดหุ้นมาปีนี้ปีที่แปดนะครับก็ถูกหลายๆคนบอกว่าอยากให้เขียนหนังสือนะครับอยากให้เขียนหนังสือออกมาก็ผมก็พูดเสมอว่ามันเรารู้สึกว่าประสบการณ์เรายังไม่ได้มากเพียงพอที่จะเขียนนะครับจนพอผ่านเวลามาระยะหนึ่งอะนะเราก็รู้สึกว่าเออเราผ่านช่วงที่ดีที่สุดแล้วก็แย่ที่สุดในการลงทุนของตัวเองไปแล้วจนจนรู้สึกเหมือนตกตะกอนความคิดอะไรบางอย่างได้ความรู้ความคิดประสบการณ์นะครับก็เลยกลายมาเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับชื่อว่า Stock Lecture ลงทุนหุ้นได้ในเล่มเดียวนะครับคราวนี้เนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยเรา พูดถึงอะไรเนาะเรา เราพูดถึงองค์ความรู้ทั้งหมดที่นักลงทุนคนหนึ่งควรจะรู้นะครับก่อนที่จะไปเข้าตลาดหุ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะพยายามเอาให้จบในเล่มเดียวหมายถึงว่าคุณไม่มีความรู้อะไรเลยคุณมาอ่านเล่มนี้คุณก็ลงทุนได้นะครับหรือว่าคุณจะมีความรู้มาก่อนแต่เล่มนี้เนี่ยก็จะช่วยจัดเรียงความรู้ให้มันมีเขาเรียกว่าอะไรมี ระเบียบเรียบร้อยนะครับเข้าใจง่ายนำไปใช้ต่อได้นะครับ ซึ่งผมตั้งใจเขียนหนังสือเล่มนี้มาเพื่อขอบคุณเนาะขอบคุณตลาดหุ้นแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยแหละว่าเออจริงๆแล้วการเป็นลงทุนศาสตร์เนี่ยมันก็ให้อะไรกับชีวิตผมเยอะนะครับมากที่สุดคงเป็นเรื่องของ self value นะครับคือการทำให้ผมมีความภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองที่เราก็สามารถทำอะไรที่ ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับก็ก็เลยทำหนังสือเล่มนี้ออกมานะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณคนที่ ติดตามนะครับแล้วก็คิดว่ามันไม่คงไม่มีการขอบคุณไหนที่ดีไปกว่าการทำหนังสือดีๆออกมาเพื่อแบ่งปันความรู้ต่อและให้ความรู้เหล่านี้มันอยู่กับตลาดหุ้นต่อไปนะครับจริงๆแล้วผมก็จะพูดเสมอว่าจริงๆผมไม่ได้ค่อยอยากจะเปิดคอร์สสอนเท่าไหร่ถึงแม้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีคนขอเข้ามาเยอะนะครับแต่ผมค่อนข้างรู้สึกว่าคอร์สสอนเนี่ยบางทีมันสอนกันค่าคอร์สวันละ สามพัน สี่พัน เนี่ยหนึ่งคือมันเรียนแล้วจบไปนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ไปเรียนเนี่ยก็มักจะลืมหรือไม่ได้กลับไปทบทวนนะครับหรือว่าถึงแม้ว่าจะตั้งใจเรียนไอ้ความคิดที่ได้หรือระบบความรู้ที่ได้เนี่ยมันก็อาจจะกระจัดกระจายไม่เป็นระบบเท่ากับการเขียนหนังสือมาหนึ่งเล่มที่คุณมีเวลาที่ค่อยๆละเลียดอ่านได้แล้วก็ถูกจัดเรียงไว้เป็นลำดับอย่างดีมีคำเขียนมีคำอธิบายแบบที่คุณสามารถใช้เวลาได้เต็มที่กับหนังสือหนึ่งเล่มอาจจะเป็นหนึ่งเดือนหรือหนึ่งสัปดาห์ก็ได้นะครับ แต่ ถ้าเป็นคอร์สเนี่ยบางทีมันกระชับมันเร็วนะครับมันเหมาะกับการสอนอะไรยากๆที่อ่านหนังสือแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะครับหรือต้องการสอนการสอนแบบ interactive หมายถึงว่าต้องการการ brainstorm การคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับการ reflect อ่ะแบบนั้นเป็นคอร์สก็เหมาะแต่ผมคิดว่าถ้าสอนพื้นฐานการลงทุนในหุ้นเนี่ยผมว่าหนังสือเหมาะมากเพราะว่ามันจะให้ภาพการลงทุนที่ดีกว่านะครับ ผมขออนุญาตอ่านเนื้อหาคำโปรยกับปกหลังให้ฟังนะครับก็ Stock Lecture ลงทุนหุ้นได้ในเล่มเดียวนะครับความหนาประมาณ สี่ร้อยหกสิบ หน้าหนังสือสอนลงทุนหุ้นเล่มแรกในชีวิตของลงทุนศาสตร์นักเขียนด้านการเงินการลงทุนที่มีผู้ติดตามรวมทุกช่องทางมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคนกลั่นกรองมาจากประสบการณ์การลงทุนเกือบสิบปีรวบรวมมาเขียนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ตั้งใจจะให้ครบถ้วนที่สุดสำหรับทั้งมือใหม่และมือเก่าอ่านแล้วเห็นภาพรวมทั้งหมดเหมือนกับชื่อหนังสือลงทุนหุ้นได้ในเล่มเดียวเนื้อหาข้างในไม่ได้ยากที่สุดซับซ้อนที่สุดแต่เป็นสิ่งที่นักลงทุนควรรู้ที่สุดผ่านการคิดและการจัดลำดับการเรียนรู้มาเป็นอย่างดีคัดสรรมาเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการนำไปใช้เล่าด้วยภาษาที่อ่านง่ายพร้อมตัวอย่างและประสบการณ์การลงทุนส่วนตัวนักลงทุนสามารถอ่านทำความเข้าใจและทำตามคำแนะนำของหนังสือเล่มนี้ได้ไปตั้งแต่ต้นจนจบนักลงทุนมือใหม่อาจจะอ่านเพื่อฝึกฝนตัวเองก็ได้นักลงทุนมือเก่าอาจจะอ่านเพื่อช่วยเรียบเรียงองค์ความรู้ดั้งเดิมที่มีอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้ารายละเอียดในแต่ละบทว่าผมเขียนอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็ให้คอนเซปต์ในการศึกษาด้านการลงทุนนะผมขอพูดเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลการ pre-order ก่อนนะครับสำหรับคนที่สนใจจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับก็ข้อมูลเกี่ยวกับการ pre-order นะครับหนังสือที่ pre-order รอบนี้จะเป็น limited edition นะครับเป็นหนังสือที่มีคำว่า limited edition อยู่ที่ปกซึ่งผมจะทำมาให้ใกล้เคียงกับยอดสั่ง pre-order มากที่สุดนะครับคือเฉพาะคนที่ pre-order เลยที่จะได้หนังสือรุ่นนี้ไว้นะครับแล้วก็รุ่นอื่นก็จะเป็นพิมพ์ครั้งที่สองครั้งที่สามว่าไปนะครับ โดยเงื่อนไขนะครับก็คือสั่งจองภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพั พันยี่สิบเอ็ด นะครับและหนังสือเนี่ยจะสดจัดส่งพร้อมกันประมาณวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับใช้เวลาเยอะหน่อยเพราะว่าผมต้องรอเก็บจำนวนออเดอร์ให้ครบเพื่อที่จะส่งโรงพิมพ์นะครับเพราะว่าต้องการจำนวนที่ใกล้เคียงจริงมากๆเพื่อให้มันเป็น limited edition จริงๆนะครับ ภายในช่วง pre-order นะครับหนังสือทั้งปกแข็งและปกอ่อนเนี่ยจะฟรีค่าจัดส่งนะครับผู้ที่ได้ผู้ที่ pre-order เนี่ยจะได้รับโปสการ์ดลายพิเศษพร้อมลายเซ็นของนักเขียนและที่คั่นหนังสือนะครับผู้ที่ pre-order จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าชมวิดีโอสอนวิเคราะห์หุ้นและจัด portfolio เพิ่มเติมความยาวมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงมูลค่า ห้าร้อย บาทฟรีนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะส่งไปเป็นลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้พร้อมกับหนังสือนะครับเมื่อได้แล้วเนี่ยก็มีเวลาอ่านหนังสือประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับแล้วก็เรียนคลิปนี้อีกประมาณ สิบห้า วันนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับผมจะทำการลบคลิปนี้ทิ้งในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับก่อนที่หนังสือพิมพ์ครั้งที่สองเนี่ยจะวางแผนตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับผู้ที่สนใจสั่งหนังสือเล่มอื่นของสำนักพิมพ์นะครับแนะนำให้แยกออเดอร์กับรายการที่ pre-order นะครับเพราะรายการอื่นจะจัดส่งสินค้าได้ทันทีแต่ถ้าหากรวมออเดอร์มานะครับก็ขออนุญาตจัดส่งพร้อมกันกับหนังสือที่ pre-order นะครับเลขพัสดุจะถูกส่งเข้าอีเมลของลูกค้าหลังจากที่สินค้าจัดส่งแล้วนะครับหากหากไม่เจอกรุณาตรวจสอบที่ spam folder นะครับสงสัยเพิ่มเติมติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook Page หนึ่งสามสามห้าเจ็ด Publishing นะครับก็คือสำนักพิมพ์ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ในวงเล็บสำนักพิมพ์ของผมและในวงเล็บสำนักพิมพ์ที่ตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้นั่นเองนะครับใครที่เร่งด่วนอยากสั่งแล้วนะครับทำได้หลายอย่างนะครับก็คือเข้าไปดูข้อมูลที่ลงทุนศาสตร์ก็ได้นะครับจะมีเอ่อเฮดอยู่ข้างบนนะครับรูปบนสุดของเพจเนี่ยจะมีข้อมูลการ pre-order อยู่นะครับหรือว่าจะเข้าไปที่เพจ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด Publishing ก็ได้นะครับหรือจะไปตรงที่เว็บไซต์เลยก็ได้ก็คือ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ดอท โค นะครับหรือว่า หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ดอท โค นั่นเองนะครับก็สั่งซื้อตรงได้ทางเว็บไซต์นะครับตอนนี้ระบบทั้งหมดเนี่ยขอเป็นซื้อผ่านเว็บไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อป้องกันออเดอร์ตกหล่นนะครับอ่ะคราวนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเฮ้ยยี่สิบบทที่ผมเขียนเล่าให้ฟังมันมีเรื่องอะไรบ้างหรือว่าวันนี้อ่ะถ้าคุณบอกไม่ซื้อเล่มนี้อ่ะไหนลองเล่ามาซิว่าการจะเป็นนักลงทุนหนึ่งคนเนี่ยควรจะรู้อะไรบ้างนะครับผมก็สรุปมาแบบนี้นะครับอย่างแรกนะครับสิ่งแรกที่ผมพูดถึงก็คือประสบการณ์การลงทุนของผมนะตลอดเวลาเกือบสิบปีนะครับตั้งแต่เข้าตลาดหุ้นนะมันมีช่วงเวลาที่เลวร้ายมากนะครับมีช่วงเวลาที่ผมอาจจะไม่ได้เล่าให้หลายท่านฟังว่าผมมีบางช่วงที่ผมไม่เปิดพอร์ตไปเป็นเดือนหลายเดือนจนเกือบปีเลยก็มีนะครับเพราะว่าเจ็บหนักจากการขาดทุนนะครับจนกระทั่งกลับมาได้ใหม่แล้วก็กลับมาฟื้นฟูความมั่นใจแล้วก็ลงทุนได้อีกครั้งนะครับแล้วก็บอกบทเรียนที่ได้รับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ อย่างที่สองที่ผมจะพูดถึงก็คือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหุ้นนะครับหุ้นมันเกี่ยวกับอะไรนะครับหุ้นคืออะไรหุ้นซื้อขายอย่างไรทำยังไงให้จะไม่ถูกหลอกไปซื้อแชร์ลูกโซ่นะครับหุ้นมันมีหลักการแนวคิดพื้นฐานยังไงได้บ้างเราจะหากำไรจากหุ้นได้ที่ไหนระบบการซื้อขายหุ้นเป็นอย่างไรอันนี้ผมจะเล่าให้พื้นฐานเลยนะครับอันนี้ก็ถ้าใครเป็นมือเก่าแล้วก็อาจจะไม่ต้องอ่านก็ได้แต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นการปูพื้นฐานให้เข้าใจภาพรวมของหุ้นก่อนเลยนะครับ หัวข้อที่สามครับเราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์ปัจจัยมหภาคนะครับนั่นก็คือการใช้หลัก PESTEL ในการวิเคราะห์หุ้นภาพใหญ่นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น P politics นะครับ E economic นะครับ S society นะครับ T technology นะครับ E environment แล้วก็ L ก็คือ law นะครับซึ่งผมก็อาจจะอธิบายละเอียดนะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างให้ด้วยนะครับว่าเวลาเรามองภาพใหญ่ภาพกว้างนะครับภาพปัจจัยมหภาคเนี่ยเราดูอะไรบ้างนะครับหลังจากดูปัจจัยมหภาคเสร็จแล้วเราก็มาดูวิเคราะห์ปัจจัยเชิงอุตสาหกรรมนะครับตรงนี้ผมจะใช้ Five Forces Model เข้ามาจับนะครับ แรงกดดันทั้งห้านะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันภายในอุตสาหกรรมนะครับการแข่งขันของการเข้ามาของผู้เล่นรายใหม่นะครับสินค้าทดแทนแรงกดดันจากคู่ค้าแล้วก็แรงกดดันจากลูกค้านะครับก็อธิบายพร้อมกับยกตัวอย่างไว้ในบทให้อย่างละเอียดเลยว่าเราจะวิเคราะห์ Five Force ในการลงทุนเนี่ยเรามองอะไรบ้างนะครับหัวข้อที่สี่ที่เราพูดถึงครับคือการวิเคราะห์ธุรกิจเชิงคุณภาพนะครับในวงเล็บก็คือการวิเคราะห์พื้นฐานธุรกิจนั่นเองก็คือเราจะต้องอ่านข้อมูลธุรกิจยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ผลผลผลสุดท้ายเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้ tool สองตัวหลักที่ผมใช้บ่อยก็คือ Business Model Canvas นะครับแล้วก็นำมาย่อยให้กลายเป็น SWOT Analysis นะครับซึ่งผมก็จะบอกว่าเออการที่จะเข้าใจธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมีมุมมองหลายอย่างนะนะครับเราควรจะเข้าใจให้รอบด้านนะครับการมี tools หรือเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยมาเป็นหลักยึดเกาะไว้เนี่ยมันก็จะทำให้ดีมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับบทที่หกนะครับผมก็จะพูดถึงการวิเคราะห์ธุรกิจเชิงปริมาณนะครับนั่นก็คืองบการเงินนั่นเองนะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักงบดุลนะงบกระแสเงินสดงบกำไรขาดทุนนะงบแสดงส่วนการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับความเห็น ความเห็นผู้สอบบัญชีนะครับแล้วก็หมายเหตุประกอบงบการเงินแบบคร่าวๆอันนี้ย้ำว่าคร่าวๆนะเพราะว่าถ้าผมสอนงบละเอียดเนี่ยมันจะกินพื้นที่เป็นร้อยๆหน้าเลยนะครับผมก็สรุปมาเฉพาะมือใหม่ที่ควรจะรู้ว่าเฮ้ยงบแต่ละตัวคืออะไรทำงานยังไงแล้วอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องรู้นะครับ บทต่อไปผมพูดถึงการวิเคราะห์ผู้บริหารครับวิเคราะห์ผู้บริหารว่าเวลาเราจะดูผู้บริหารคนนี้ว่าเฮ้ยน่าสนใจหรือเปล่าเก่งหรือเปล่าโกงหรือเปล่าผมดูที่อะไรบ้างนะครับมีหลักการดูยังไงบ้างอะไรที่เราช่วยตรวจสอบเขาได้บ้างนะครับต่อไปเป็นการวิเคราะห์การเติบโตครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆว่าเป็นหลักการมองหาหุ้นเติบโตที่ผมคิดขึ้นเองนะครับมีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนด้วยกันนะครับตั้งแต่การดู price กับ quantity นะครับการดูที่ product กับ market นะครับการดูที่ business กับ management การดูที่ cost of goods sold นะครับการดูที่ เอส จี แอนด์ เอ tax และ interest นะครับการ merge และ acquisition นะครับและสุดท้ายก็คือการทำ financial engineering นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นหลักการที่ผมเชื่อว่าถ้าใครได้อ่านนะก็จะได้ประโยชน์มากกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าหาอ่านยากเพราะว่าผมมาคิดหลักการนี้ขึ้นมาเองนะครับ ต่อไปการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับก็ผมจะไม่ได้พูดหลายวิธีเนอะในเรื่องนี้ผมจะพูดแค่วิธีเดียวคือ พี อี นะครับโดยแบ่งเป็นสองวิธีคือ พี อี จี กับ พี อี ใช้ร่วมกับ time value of money นะครับซึ่งการใช้ พี อี ร่วมกับ time value of money เนี่ยเป็นวิธีหลักที่ผมใช้เลยนะครับดังนั้นใครที่อยากจะรู้ว่าผมลงผมลงทุนอย่างไรประเมินมูลค่าอย่างไรนะครับก็บทนี้บอกอธิบายละเอียดมีตัวอย่างการคำนวณให้เห็นชัดๆผมจะไม่ได้พูดถึงทฤษฎียากๆเท่าไหร่นะเพราะว่าพูดไปเดี๋ยวมันจะงงนะผมเอาเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยว่าเวลาคำนวณมันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะครับจะได้เห็นภาพตรงกันเนาะ บทต่อไปผมพูดถึงกลยุทธ์การลงทุนครับว่าเราจะซื้อถือขายหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเราใช้หลักการอะไรบ้างนะครับแน่นอนมันจะมีเป็น technical analysis กับ fundamental analysis เนาะซึ่ง fundamental analysis เนี่ยก็จะแบ่งออกไปอีกว่าเป็น วี ไอ หรือว่าเป็น ดี ซี เอ นะครับอันนี้ผมก็จะอธิบายว่าแล้วแต่ละแต่ละแนวคิดเนี่ยเขาใช้หลักการใดๆในการในการลงทุนบ้างในการจะซื้อถือหรือขายนะครับก็อธิบายไว้ในบทนี้นะครับต่อไปเราก็พูดถึงการจัดสรร portfolio ครับว่าควรจะมีหุ้นกี่ตัวในพอร์ตกระจายความเสี่ยงยังไงนะผมก็จะพูดถึงความเสี่ยงแต่ละแบบที่เราจะต้องเจอในตลาดหุ้นว่าเราจะรับมือกับมันยังไงได้บ้างแล้วจัดการกับมันยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็มีตัวอย่างพอร์ตให้ดูด้วยแล้วก็วิเคราะห์ให้ดูนะครับบทต่อไปผมพูดถึงจิตวิทยาการลงทุนครับอันนี้ผมก็เน้นบ่อยมากว่ามันมีจิตวิทยาการลงทุนหลายๆอย่างที่เราควรจะรู้นะครับก่อนการลงทุนนะว่าเฮ้ยเรากำลังเจอปัญหาข้อนี้อยู่หรือเปล่าเช่นเรากำลังเจอ sunk cost fallacy อยู่หรือเปล่าหรือว่าเรากำลังเจอ overconfidence bias นะครับซึ่งในบทนี้เนี่ยก็จะหยิบยกขึ้นมาประมาณ เก้าถึงสิบ อคติในการลงทุนที่เราเจอกันบ่อยมากๆนะครับแล้วก็พร้อมวิธีแก้ไขตัวอย่างนะครับซึ่งผมเชื่อว่าการศึกษาตรงนี้จะทำให้เราเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นนะครับอย่างน้อยอาจจะไม่ได้หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีความระแวดระวังมากขึ้นในการลงทุนนะครับบทต่อไปผมพูดถึงการลงทุนในหุ้น ไอ พี โอ ครับว่านอกจากสิบข้อข้างบนแล้วเนี่ยที่เราใช้กันในการลงทุนเนี่ยมีอะไรต้องดูอีกในหุ้น ไอ พี โอ นะครับยกตัวอย่างเช่นโครงสร้างการถือหุ้นเหตุผลในการระดมทุนนะอันนี้ผมก็ใส่ใส่ไปให้แล้วก็มีกรณีศึกษาด้วยที่ผมเคยลงทุนในหุ้น ไอ พี โอ มาก่อนนะครับต่อไปเป็นการลงทุนในหุ้นต่างประเทศครับหลายคนอาจจะสนใจว่าเฮ้ยเห็นผมไปลงทุนหุ้นต่างประเทศมันมีหลักการคิดยังไงประเทศเลือกอย่างไรไปลงทุนที่ไหนดีแล้วเราจะลงทุนยังไงได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ผมอธิบายรายละเอียดในการลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับในทุกมุมมองที่ผมคิดว่าจะต้องรู้สำหรับสำหรับเป็นพื้นฐานเนาะนะครับก็เข้าไปอ่านกันได้นะครับก็มีรายละเอียดค่อนข้างจะครบถ้วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศแบบเวียดนามฟิลิปปินส์หรือจะไปฝั่งแบบอเมริกาจีนอะไรก็ผมก็เล่าประสบการณ์ไว้ด้วยนะครับต่อไปเป็นเรื่องของหุ้นหกประเภทและแนวทางการลงทุนเนอะจริงๆเนี่ยผมมีการแบ่งหุ้นแบบที่ตัวเองคิดว่าเหมาะสมไว้นะครับจะเป็นหุ้นขาขึ้นหุ้นขาลงหุ้นคงที่หุ้นวัฏจักรหุ้นตาม จี ดี พี แล้วก็หุ้นไม่แน่นอนนะครับผมก็จะยกตัวอย่างหุ้นแต่ละตัวไว้ให้นะครับแล้วก็จะบอกกลยุทธ์ว่าว่าเวลาคุณเจอหุ้นแบบนี้คุณจะลงทุนยังไงตัวไหนควรจะซื้อถือตัวไหนควรจะซื้อแล้วขายตัวไหนไม่ควรเข้าไปยุ่งตัวไหนควรจะ short อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะอธิบายเล่าไว้ในบทนี้นะครับต่อไปอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือแหล่งหาความรู้เกี่ยวกับหุ้นนะครับวันนี้อยากลงทุนในหุ้นแล้วจะหาข้อมูลในหุ้นอย่างไรนะครับว่าเฮ้ยสนใจในหุ้นตัวนี้สมมุติสนใจใน ซี พี โอ จะอ่านหาข้อมูลจาก ซี พี โอ ได้จากไหนบ้างนะครับผมก็รวบรวมมาให้หนึ่งบทเต็มๆเลยว่าคุณจะหาข้อมูลหุ้นแต่ละตัวเนี่ยคุณหาจากไหนได้บ้างนะครับ บทต่อไปพูดถึงวิธีการคัดเลือกหุ้นมาลงทุนครับว่าเฮ้ยวันนี้คุณลงทุนอ่ะมันมีหุ้นเป็นร้อยๆพันๆตัวนะครับคุณจะเลือกยังไงให้มันมาเหมาะสมกับเราจัดพอร์ตหุ้นพวกนี้ได้ยังไงนะครับผมก็มีวิธีการให้นะครับว่าเราจะเลือกหุ้นมาลงทุนได้อย่างไรได้บ้างนะครับดูจาก top down ดูจาก bottom up ให้วิธีเลยว่าปกติผมหาหุ้นยังไงเนาะนะครับ บทที่ สิบแปด นะครับผมจะพูดถึงหุ้นที่ควรรู้จักในตลาดหุ้นไทยเนาะมือใหม่เนี่ยเวลาอ่านเนี่ยข้อมูลทฤษฎีต่างๆก็จะอ่านเข้าใจนะแต่พอมาเจอหุ้นจริงเนี่ยมันจะงงว่าเอ๊ะแล้วในตลาดหุ้นมันมีหุ้นอะไรบ้างนะนะครับผมก็จะมีการให้ข้อมูลหุ้นที่ควรจะรู้จักเป็นตัวเด่นๆพื้นฐานไปก่อนนะครับว่าเราควรจะมีหุ้นอะไรที่เราจะต้องรู้จักบ้างเป็นขั้นตอนอ่านจากเซตห้าสิบก่อนเซตร้อยนะครับพิเศษที่สุดขีดเส้นใต้นี้ผมภูมิใจมากนะครับท้ายเล่มนี้มีดัชนีหุ้นทุกตัวในตลาดหุ้นไทยอยู่เนาะผมทำหมายถึงว่าตอนที่ผมเขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยดัชนีเนี่ยครบรวมครบทุกตัวนะครับดังนั้นเนี่ยเปิดไปอ่านดัชนีด้านหลังอ่ะคุณจะรู้จักหุ้นทุกตัวในตลาดหุ้นไทยแบบสั้นๆเช่น ซี พี โอ ทำ เซเว่น อีเลฟเว่น แมคโคร อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเล่าแบบสั้นๆคือไม่ได้เล่ายาวมาทำให้เราสามารถเข้าไปเข้าใจ ลักษณะของตลาดหุ้นได้ง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นนะซึ่งอันเนี้ยเป็น recommend มากๆว่าการทำดัชนีหุ้นเนี่ยมันยากมากเพราะว่ามันจะต้องย่อให้เหลือสั้นๆเนาะจัดเรียงจัดกลุ่มใหม่ให้ทำความเข้าใจดังนั้นมือใหม่นะพลาดไม่ได้ดัชนีหุ้นท้ายเล่มเนี่ยสำคัญมากอยากให้เก็บไว้ท่องเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสรุปขั้นตอนการลงทุนตั้งแต่ต้นจนจบครับอ่านมาทั้งเล่มงงมากมีการหาหุ้นหาข้อมูลทฤษฎีพื้นฐานไหนจะท่องหุ้นอีกเอาเปิดบทนี้เลยครับผมมีวิธีการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไล่ไปเลยว่าจากวันแรกที่คุณเริ่มเริ่มต้นอ่านหนังสือเล่มนี้ไปจนถึงตอนจบเนี่ยทำยังไงบ้างคุณถึงจะมีพอร์ตหุ้นของตัวเองซึ่งถ้าอ่านบทนี้แล้วทำตามนี้ก็สามารถทำได้แน่นอนครับหลังจากนี้ยังมีเพิ่มเติมพิเศษนะครับอย่างที่บอกไปว่าสำหรับรอบ pre-order นะครับผมมีวิดีโอสอนวิเคราะห์หุ้นและจัด portfolio เพิ่มเติมให้อีกความยาวมากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับมูลค่าห้าร้อยบาทเนี่ยให้ทุกคนได้เรียนฟรีนะครับจนกระทั่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันยี่สิบเท่านั้นนะหลายคนถามว่าเฮ้ยทำไมต้องจำกัดเวลาทำไมต้องจำกัด pre-order ด้วยนะครับก็เหตุผลก็คือผมอยากจะตอบแทนคนที่ pre-order โดยตรงกับผมนะครับเพื่อเป็นของขวัญพิเศษนะครับแล้วก็ทำไมต้องจำกัดเวลาด้วยเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเพื่อให้มันพิเศษเฉพาะ pre-order เท่านั้นสองก็คือว่าให้คนที่ได้หนังสือแล้วเนี่ยต้องรีบอ่านก่อนที่คลิปมันจะลบนะก็เป็นการกระตุ้นคุณทางอ้อมว่าเฮ้ยคุณจะต้องรีบอ่านหนังสือนี้ให้ทันไม่งั้นคุณจะดูคลิปนี้ไม่ได้นะครับก็ยังไงก็เป็นวิธีการที่ผมคิดว่ามันน่าจะได้ผลนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายนะครับบทสุดท้ายผมพูดถึงเรื่องราวหลังตลาดหุ้นนะครับหลังตลาดหุ้นก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของผมนะครับในการหาหุ้นเด้งมามากกว่ายี่สิบตัวผมก็จะเล่าให้ฟังว่าผมเจออะไรมาบ้างในแต่ละตัวแต่ละตัวตัวไหนผมโชคดีตัวไหนผมโชคร้ายตัวไหนผมฟลุกตัวไหนผมคิดได้ผมก็จะเล่าให้ฟังเป็นเหมือน แรงบันดาลใจเล็กๆกันเนอะว่าผมก็เข้าตลาดมาตอน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย อ่ะไม่ได้เข้าตลาดมาตอนสามร้อยจุดอ่ะผมยังหาหุ้นเด้งได้ยี่สิบกว่าตัวเลยนะครับคุณก็ไม่น่าจะยากนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากอยากให้ลองอ่านประสบการณ์กันดูว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวหรือว่ามันไม่ได้เข้าใจยากอย่างที่คิดนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะของ Stock Lecture ลงทุนหุ้นได้ในเล่มเดียวนะครับเป็น PODCAST ที่ใช้ประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อหนังสือนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ซื้อหนังสือฉันจะไม่จ่ายเงินให้เธอไม่เป็นไรครับฟังสารบัญที่ผมเล่านะครับแล้วก็ลองศึกษาไล่หัวข้อกันดูก็ได้เนอะก็จะสามารถลงทุนได้เหมือนกันเนอะแต่ก็อาจจะต้องลองทำสรุปของตัวเองขึ้นมาดูนะครับเพื่อที่จะให้ความรู้มันไม่กระจัดกระจายนะครับพิเศษที่สุดเลยนะครับในในตัวของเว็บไซต์หน้าที่สั่งหนังสือเนี่ยมีการทดลองอ่านตัวอย่างด้วยนะครับซึ่งผมได้เปิดให้อ่านตัวอย่างฟรีบทแรกนะครับซึ่งเป็นบทเล่าประสบการณ์การลงทุนสิบปีของผมเนอะมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับพื้นฐานการลงทุนหรือเกี่ยวกับความรู้ด้านการลงทุนมากหรอกนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจตัวผมมากขึ้นว่าเฮ้ยผมเขียนหนังสือเล่มนี้มาเพื่ออะไรและผมอยากจะให้ทุกคนลงทุนด้วย mindset แบบไหนนะครับเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับหลังจากที่อ่านจบแล้วหลายคนอาจจะรู้สึกว่าบางบทมันมีความละเอียดน้อยเกินไปเช่นผมว่าต้องเจอแน่ๆนะเช่นวิเคราะห์งบน้อยเกินไปวิเคราะห์การเติบโตน้อยเกินไปวิเคราะห์ประเมินมูลค่าหุ้นน้อยเกินไปนะครับต้องเล่าว่าอย่างนี้ว่าถ้ามันเขียนยากเขียนเยอะเนี่ยมือใหม่เขาจะไม่เก็ตนะซึ่งมันจะผิดคอนเซปต์หนังสือเล่มนี้ที่อยากจะเขียนมาให้ทุกคนสามารถเข้าถึงตลาดหุ้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมมี plan นะครับอันนี้เป็นอันนี้มันเป็นชุดซีรีส์ที่ชื่อว่าลงทุนศาสตร์เลคเชอร์นะครับมีเล่มแรกออกไปแล้วคือ Money Lecture เรียนหนึ่งครั้งใช้ได้ทั้งชีวิตอันนี้ตีพิมพ์อยู่กับสำนักพิมพ์อื่นนะครับแต่เดี๋ยวพอหมดสัญญาเนี่ยผมจะนำกลับมาทำใหม่นะครับแล้วก็ทำซีรีส์เนี่ยให้เป็นซีรีส์ชุดเดียวกันนะครับเล่มที่สองก็คือ Stock Lecture นะครับลงทุนหุ้นได้ในเล่มเดียวนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหมายถึงว่าแผนการการขายการสำนักพิมพ์ไม่เจ๊งไปซะก่อนนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับดีเนี่ยอีกสามเล่มที่ตามถัดมาก็คือ Accounting Lecture นะครับอันนี้สอนวิเคราะห์งบการเงินแบบที่นักลงทุนอ่านกันเออพิเศษก็คือไม่ได้สอนอ่านงบแบบที่นักอ่านงบเขาอ่านนะอ่านแบบนักลงทุนว่านักลงทุนเห็นงบแล้วเขาคิดอะไรกันบ้างซึ่งโดยผมว่าพิเศษมากๆแล้วก็รวบรวมจากประสบการณ์มากมายที่ผมเคยเจอมานะครับ เล่มที่สองคือ Growth Lecture นะวิเคราะห์การเติบโตตรงนี้ผมก็ภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไอ้การเติบโตเจ็ดขั้นเนี่ยผมก็คิดขึ้นมาเองนะครับแล้วก็เรื่องของการคำนวณนะหลายหลายคนบอกว่าอยากให้สอนคำนวณเกี่ยวกับจุดที่กำไรจะเติบโตนะครับ degree of leverage นะครับหรือการทำ financial projection นะครับผมก็คิดว่าเล่มนี้เนี่ยน่าจะอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยเพราะว่ามีเนื้อหาหนึ่งเล่มเต็มๆนะครับแล้วก็คงจะเล่าถึงประสบการณ์การลงทุนในหุ้นที่ได้ผลตอบแทนเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมเนี่ยทุกตัวให้ฟังด้วยนะครับอยู่ใน Growth Lecture นะครับแล้วก็อีกเล่มนึงที่อันนี้น่าจะเป็นเล่มที่ผมน่าจะอยากเขียนที่สุดแล้วนะครับแต่คงต้องเขียนเป็นเล่มสุดท้ายเพราะว่าต้องเขียนเล่มอื่นมาก่อนนะคนจะได้มีความรู้ในระดับที่สามารถไปใช้ได้นะครับก็คือ valuation lecture นะครับสอนประเมินมูลค่าหุ้นแบบละเอียดเนอะจะสอนตั้งแต่วิธีการที่ยากมากจนถึงง่ายมากนะครับรวมไปถึงทฤษฎีต่างๆที่ผมคิดขึ้นมาเองด้วยนะแล้วก็ผมทำการสรุปรวบยอดมาเองซึ่งหนังสือเล่มนี้จะไม่เหมือนกับหนังสือเล่มไหนที่คุณเคยอ่านเกี่ยวกับ valuation แน่ๆ เพราะว่าความรู้ที่ผมได้มามันเกิดจากการรวบรวมแล้วก็สังเคราะห์ขึ้นใหม่นะครับ ดังนั้นหลักการวิธีคิดการมองเนี่ยไม่เหมือนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็หวังว่าเล่มนี้จะได้รับผลตอบรับนะครับ แล้วเราจะได้ไปต่อกันใน accounting growth แล้วก็ valuation นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าใครสนใจนะสามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับผมคิดว่าใต้คลิปนี้นะครับใต้ YouTube นะก็จะมีคลิปสั่งซื้อไว้ให้นะครับรวมไปถึงจะสั่งซื้อโดยตรงเลยก็ได้ที่ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ดอท โค นะครับ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ดอท โค เนี่ยเป็นเว็บไซต์นะครับเข้าไปทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับหรือจะเข้าไปที่เพจก็ได้เพจไหนบ้างนะครับเพจ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด Publishing นะครับอันนี้ก็จะปักหมุดโพสต์ไว้ให้ว่าสามารถสั่งซื้ออย่างไรได้บ้างรายละเอียดการสั่งซื้อนะครับหรือว่าจะเข้าไปที่ลงทุนศาสตร์ก็ได้แต่ตอนนี้เพจลงทุนศาสตร์เนี่ยมันปักหมุดไม่ได้นะครับคือคุณก็ต้องเลื่อนขึ้นไปดูตรง cover photo ข้างบนนะครับก็คือภาพที่คาดอยู่ข้างบนของลงทุนศาสตร์นะตรงนั้นเนี่ยก็จะเปิดให้มีข้อมูลให้สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในการ pre-order ได้นะครับก็คิดว่าครบถ้วนนะหนังสือเนี่ยสี่ร้อยหกสิบหน้ามันหนามากนะครับหลายคนถามว่าราคาเท่าไหร่ก็จะบอกว่าปกอ่อนห้าร้อยบาทนะครับปกแข็งหกร้อยบาทเฮ้ยมันแพงมันแพงไหมก็ต้องบอกว่ามันสี่ร้อยหกสิบหน้าโดยประมาณนะครับเพราะสี่ร้อยหกสิบหน้าเนี่ยปกตินะราคาหนังสืออุตสาหแบบ standard อุตสาหกรรมนะครับมันจะเป็นจำนวนหน้าคูณ หนึ่งจุดสอง เออประมาณนี้เช่นสี่ร้อยหกสิบมันก็จะขึ้นไปประมาณห้าร้อยบาทนิดๆถ้าเทียบกับจำนวนอะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็ยังไงก็คิดว่าราคาเนี้ยเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะเพราะถ้าเล่มอื่นมันบางกว่านี้ราคาก็จะถูกกว่านี้แต่เล่มนี้มันหนามากเพราะว่าผมตั้งใจต้องจบภายในเล่มเดียวพอจบภายในเล่มเดียวเนื้อหาอย่างเดียวอ่ะมันก็สี่ร้อยสิบหกหน้าแล้วโดยประมาณแล้วก็จะมีอีกประมาณสี่สิบหน้าที่เป็นดัชนีหุ้นโดยเฉพาะเลยซึ่งผมว่ามันดีมากๆนะแล้วก็ต่อไปเวลาใครจะมาถามผมว่าหนังสือเล่มไหนดีอะไรเงี้ยผมก็จะยื่นเล่มนี้แล้วบอกจบอ่านเล่มเดียวเลยนะครับอ่านเล่มนี้จบเป็นพื้นฐานเนอะคุณอยากไปอ่านเล่มอื่นคุณก็ไปอ่านหนังสือที่เป็นประสบการณ์การลงทุนของนักลงทุนเก่งๆเช่นไปอ่านเอ่อไปอ่าน The Intelligent Investor ของ Benjamin Graham นะครับไปอ่าน The Snowball ของ Warren Buffett นะครับที่เขียนโดย Alice Schrodinger เนอะไปอ่าน One Up on Wall Street นะครับของ Peter Lynch นะครับหรือไปอ่าน Common Stock and Uncommon Profit ของเอ่อ Philip Fisher อย่างเงี้ยก็คือไปอ่านประสบการณ์ระดับโลกเลยแต่ไอ้ทฤษฎีพื้นฐานว่าลงทุนยังไงดูอะไรบ้างเนี่ยผมพยายามจะรวบมาให้ครบทุกอย่างในเล่มนี้แล้วแบบเล่มเดียวจบอะเหมือนคุณไปเรียนคอร์สเหมือนคุณไปเรียนหนังสือเหมือนคุณไปทำอะไรที่แบบ คุณต้องได้อะเออคุณจบแล้วคุณต้องได้นะครับยังไงก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้นะครับย้ำอีกครั้งนะ pre-order ได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับและเฉพาะผู้ผู้ที่ pre-order เท่านั้นที่มีสิทธิ์จะเข้าไปดูวิดีโอ Exclusive นะครับสอนวิเคราะห์หุ้นและจัด portfolio นะครับความยาวหนึ่งชั่วโมงมูลค่าห้าร้อยบาทฟรีนะความวิดีโอหนึ่งชั่วโมงสอนหุ้นเนี่ยเขาก็ขายกันประมาณหัวละห้าร้อยนะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเอาง่ายๆคือคุณเข้าไปดูวิดีโอฟรีอ่ะคุณก็คุ้มแล้วเพราะว่าหน้าหนังสือก็ห้าร้อยคุณได้หนังสืออีกอะไรเงี้ยแต่ผมก็มันเป็นส่วนเสริมจากหนังสือเนอะมันก็ต้องอ่านหนังสือมาก่อนถึงจะเข้าใจแต่ผมพยายามจะพยายามจะ deliver หรือว่าให้ value ที่ดีที่สุดที่ผมคิดว่าผมอยากให้คุณลงทุนได้จริงๆอ่ะเออผมก็เลยทำอะไรออกมาที่อาจจะมีความ หนาของหนังสืออาจจะมีความเยอะของคลิปแต่ผมก็เชื่อว่ามันจะทำงานกับมือใหม่จริงๆเนอะแล้วก็มือเก่าผมคิดว่าก็ได้ประโยชน์นะเฉพาะคนที่คนที่ลงทุนมาไม่ถึงห้าปีผมว่าอ่านยังไงเล่มนี้มันก็ต้องได้มุมมองได้ไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันเล่มนี้เนาะคิดว่าน่าจะเป็น หนังสือหุ้นเล่มแรกในชีวิตที่ผมเขียนนะก็ก่อนหน้านี้ก็เขียนการเงินมาเล่มนึงแต่ไม่เคยเขียนหุ้นเลยนะครับที่เป็นหนังสือเป็นเล่มๆซึ่งเนื้อหามันก็เขียนใหม่นะมันไม่ได้เอามาจากเว็บแล้วก็มาเรียงๆนะครับมันเขียนใหม่หน้าบายหน้าเนาะมันใช้ความพยายามใช้ทุกอย่างนะครับก็ ก็แอบแอบหวังแหละว่ามันจะไปได้มันจะมีคนอ่านนะครับเพราะว่าก็อยากจะเขียนซีรีส์ต่อๆไปนะครับ ใครที่เป็นแฟนลงทุนศาสตร์ PODCAST นะครับรู้สึกว่าโอ้ติดตามกันมานานอยู่กันมาสี่ร้อยกว่าเทปนะครับอยากจะสนับสนุนนะก็สามารถซื้อสนับสนุนได้นะครับหรือว่าใครเอ้ยได้ประโยชน์จากลงทุนศาสตร์จังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะเป็นกำลังใจอ่ะสมมติไม่ชอบอ่านหนังสืออยากซื้อเป็นกำลังใจก็ซื้อได้นะครับก็แหมนักคนเขียนก็มีความสุขแหละหนังสือมันขายได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็มีเวลาจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับแต่ยังไงก็อยากจะใครสนใจนะก็อยากจะให้ pre-order ไว้ก่อนก็ได้นะครับมันก็อาจจะทำให้มันไม่ไปเดี๋ยวลืมอ่ะผมกลัวว่าเออเดี๋ยวก่อนเนอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะลืมไปนะครับก็อาจจะกลายเป็นว่าสุดท้ายไม่ได้ pre แล้วก็จะไม่ได้ตัววิดีโอพิเศษแล้วก็จะไม่ได้จะไม่ได้หนังสือรุ่น Limited Edition ด้วยนะครับก็สัญญากันไว้นะว่าถ้าเล่มนี้ขายได้ขายดีนะครับเดี๋ยวจะทำเล่มใหม่ๆออกมานะครับก็จะทำ Accounting Valuation หรือ Growth นะครับหรือว่าถ้าใครนะอยากจะให้เขียนเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นเป็นพิเศษหัวข้อไหนประเด็นใดนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ได้นะครับหัวข้อไหนที่ผมคิดว่ามันสามารถเขียนเป็นเล่มได้เนาะอาจจะไม่ได้เล่มหนามากเช่นอาจจะความยาวประมาณสักร้อยกว่าหน้าหรือสองร้อยหน้าแล้วมันทำเป็นเล่มได้เนี่ยผมอาจจะทำมาเป็นซีรีส์เดียวกันอาจจะต้องขอความเห็นหน่อยว่าเอออยากให้เขียนเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับผมก็ เปิดรับความคิดเห็นนี้ไว้ละกันนะครับใครสนใจจะซื้อนะครับ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ดอท ซี โอ นะครับตรงเข้าไปซื้อได้เลยนะครับซื้อตอนนี้นะสดจะส่งฟรีนะครับโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นหนังสือเป็น Limited Edition และได้เรียนคอร์สวิดีโอหนึ่งชั่วโมงฟรีด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตอนนี้เนาะถึงแม้ว่าจะรู้ว่าผมขายของพอสมควรแหละแต่ก็น่ารักอะที่ยอมฟังนะครับก็ก็รักเนาะนะก็อยากจะให้ได้ความรู้อะผมคิดว่าไม่รู้สิพูดแล้วก็อวยตัวเองแต่ผมคิดว่ามันคุ้มอะกับยอดเงินเท่านี้นะแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรก็ถ้าใครเชื่อใจก็ลองไป explore ดูว่ามันคุ้มจริงหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่คุ้มก็ถ้าใครกลัวว่าจะไม่คุ้มก็เดี๋ยวรอมันเข้าห้องสมุดมารวยก็ได้ครับแล้วไปยืมอ่านนะแล้วพออ่านเสร็จแล้วถ้าชอบก็ค่อยมาอุดหนุนกันก็ไม่ว่ากันส่วนใครเป็นสาย อีบุ๊กนะครับ อีบุ๊กจะมาช่วงมีนาคมเลยช้าหน่อยนะครับเพราะว่าคนที่จะได้คนที่จะได้ตัว limited edition เนี่ยเขาจะเป็นเฉพาะคนที่สั่งเป็นเล่มเนอะอันนี้ก็ขออนุญาตไว้ละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็ผมรู้ว่าคนที่ฟังถึงตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่เยอะเนอะน่าจะไม่เยอะแต่ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับเพราะว่าผมคิดว่า ผมเป็นลงทุนศาสตร์ได้ก็เพราะว่ามีคนที่ยังเป็นเพื่อนเป็นผู้สนับสนุนผมอยู่เนอะผมจะตั้งตัวเองเป็นลงทุนศาสตร์มาคนเดียวโดยที่ไม่มีใครสนับสนุนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นลงทุนศาสตร์หรอกนะครับดังนั้นเนี่ย การสนับสนุนของทุกคนมีคุณค่าเสมอนะครับแม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้มีทุนทรัพย์จะซื้อไม่พร้อมจะซื้อไม่เป็นไรครับแค่คุณกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์แค่เนี้ยหรือว่าเออแบบแนะนำให้อะไรเงี้ยผมก็มีความสุขที่สุดแล้วครับยังไงก็หวังว่าจะอยู่เป็นลงทุนศาสตร์กับคนติดตามอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนี่อย่าไม่อยากเรียกคนติดตามเรียกเพื่อนดีกว่านะเป็นเพื่อนกันไปนานๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่อยู่กันมาจนถึงวินาทีนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอบคุณ Stock Lecture ลงทุนทุนได้ในเล่มเดียวด้วยครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST